สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2556 เนี่ยค่ะ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็ถือเป็นวันคริสต์มาสนะคะซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับชาวคริสต์ทั่วโลกนะคะและเมื่อค่ำวานนี้ค่ะทางด้านของอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลนะคะก็ได้จัดพิธีมิสซาในคืนก่อนวันคริสต์มาสและมีกิจกรรมเฉลิมฉลองเนื่องในวันคริสต์มาสค่ะโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ ค่ำวานนี้ที่อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลได้จัดพิธีมิสซาเนื่องในคืนก่อนวันคริสต์มาสหรือคริสต์มาสอีฟโดยมีพระสังฆราชซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรีพระสังฆราชสังฆมณฑลจันทบุรีเป็นประธานในการทำพิธีมิสซาซึ่งมีนักบวชชายหญิงคริสตศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วม โดยเทศกาลคริสต์มาสเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูและเป็นการฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์โลกโดยส่งบุตรชายคือพระเยซูลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยไถ่บาปและช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากการทำชั่วนั่นเอง ดังนั้นในวันนี้ถือเป็นวันที่มีความหมายสำคัญของชาวคริสต์ทั่วโลก นอกจากพิธีมิสซาแล้วทางอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลได้จัดกิจกรรมไว้มากมายอาทิเช่นการจับเบอร์และของรางวัลกิจกรรมร้องเพลงบนเวทีการออกร้านจากพ่อค้าแม่ค้าการเขียนคำขอพรจากพระเยซูแล้วนำไปแขวนบนต้นคริสต์มาสยักษ์ด้านหน้าโบสถ์และหลังจากพิธีมิสซาเสร็จสิ้นแล้วบริเวณหน้าโบสถ์พระสังฆราชซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรีได้ทำการเปิดแชมเปญและตัดขนมปังเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในการเข้าสู่วันคริสต์มาสซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานรื่นเริงค่ะ